หอย
หอยลายบ่นะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล ไม่ใช่หอย หอยลายแบบนี้แบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ หอยค่ะ ซันซัน ซันซันส่งมาให้ โรสส่งมาให้ ตาถาส่งมาให้ครอบครัวเรานี่แหละค่ะ นี่ลังหนึ่งก็มีหอย อันนี้ด้วย มันหนาวนะ
มันบวกกันมา
เราจะแช่ช่องฟรีซค่ะ อันนี้ด้วยเอาออกไปเลย เราจะหาถุงใส่เนี่ย ตาถา หอย หอยค่ะ หอยอะไรไม่เคยกินหรอก แต่ก็จะได้กินวันนี้แหละค่ะ
อันนี้นะเขาซื้อมาบ่เนี่ย
นี่หอยนี่ก็ตัวหอยนี่ข้างในนี่ของมัน
อันนี้นะเขาซื้อมาบ่หรือกาบ
ของมัน กาบมัน
โอ้ กาบหอยนี่เป็นแบบนี้เนาะ
หอยอีหือ หอย
นึกว่าบั้งข้าวหลามสั้นๆ เลย เอา
ซันซัน ปูทาก็บอกว่าหอยนี่มันบอกว่าบั้งข้าวหลาม เออ จูบกินเลยบั้งข้าวหลามก็ได้ หอยน่ะยังไม่หมดนะ เออ แล้วก็
หอย อะไร อันนี้หอยถูกปะ หอยที่มันแบนๆ นะ
นี่เอาปลาเนี่ย
ปลาก็ต้องเอาหนึ่ง
พอแกะซอยเหรอ
หลายหลายคนบอกว่าข้าว ลายนี่
อุ้ย อันนั้นหอย
ลาย ลายสั้นๆ เนอะ เหมือนกับหัวกะกี้เนาะ โอ้ เหมือนกับเห็ดหลินจือเนาะ คล้ายๆ ตะพาบน้ำเนาะ
เห็ดหลินจือ
มีสองหอยแล้ว
ได้ แล้วบอก
นี่ปลาบ่
นี่ เป็นกามเลย
ปู เต้ชอบไหม นี่ของทะเล
เขามากินนั่น ปูนั้น มันยังได้อันนั้น
หอยอะไรก็บ่รู้ดอก แต่ว่า รู้แล้ว ซันซันส่งมาให้ ไอ้โดด อันนี้เป็นยาด้วยนี่เขาบอก
หอยนางรมบ่
จักต้องถามซันซันว่ามีหอยอะไรมั่ง
มันก็ไม่รู้จัก
นี่ยาย
อันนี้นะ
หอยนางรมที่ไปทุบเอาในขี้ดินน่ะ มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
มันสุ่มมาแล้วมัน
ปู ปูม้า ปลานั่นนะ ปลาออกมาเลย ออกปะไว้ริมๆ ก่อน
ค่อยเห็น
บอกให้เอา เลยเอา
มาหาถุงใหญ่ๆ มาอันนี้
นี่
ทำขาซะก่อน
ปู ปูม้า
บอกว่าปู มีปูด้วย
กุ้ง
ภาษาเคยกินเหรอ ไม่เคย
ไม่เคยหรือ เคยไม่เคยก็จะได้กินนี่
กุ้งละกา
ซันซันเอ้ย เป็นบุญวาสนาลาภปาก
โอ้
เออ ของตาถา อันนี้ก็ต้ม
เฮ้ย ได้ไข่นำ
เอา เออ ใส่ไป
กุ้ง
กุ้งแม่ไข่ หนาวบ่
ไม่หนาวแล้ว
อ่ะ ไม่หนาวได้ไง ไปเอาถ้วยมาไป เออ นะ อันนะ กระโปรงอันนะ
มันน่าจะไม่ใหญ่นะ
เอ๊ะ กระโปรงข้าง
หมดเลยนะมา
นะ
นี่
นี่ ตัวนั้น เออ มาใส่กุ้ง ใส่กุ้งไปพ่อเฒ่านะ
กุ้ง
หนึ่ง สอง สาม
เขาทำรวมมิตรมาเลยนะ
สี่ ห้า
นี่ยังเหลือหอยตัวนึง
หก เอามาหอยแล้ว
ไม่ได้กุ้งละกาสอง
โอ้ย เฮ็ดดีๆ นะกว่า เอาเรียงไว้ดีๆ แล้วเข้าช่องฟรีซไปเลย เดี๋ยวมันเหม็นเน่า
ดุยดุยดุย
อย่าไปจิ้มมัน
ตาถาเคยกินไหมหอยอะไรเนี่ย รู้แต่ว่าหอยกับกี้ใช่ไหม แต่หอยอันนี้ไม่เคยกิน ไม่ใช่ว่ากินแล้วหัวล้านกว่าเก่านะ เลยเนาะเลยเนาะ
เพิ่นแล้วบ่เลย
คนไม่เคยกินอาหารทะเลกับ สั้นๆ คนไม่เคยกินอาหารทะเลกินครั้งเดียว <laughs> ตื่นเช้ามาลิ้นเต็มปากตาออกมา
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เพราะว่ามันแพ้อาหารทะเลเด้ ปลาตัวเดียวไง
เออ มันแบบ
ฮะ
มันรวมมิตรมานะมันบอกเดี๋ยวจะหาอะไร
ถุงนี้เอามาใส่นี่ ถุงนี้ ถุงนี้
ตรงไหน
นี่
เอาหน่อยเลย
เอาบ่อยากติงแล้วบ่ได้ซ้ำนี่ก็ได้ อุ้ย
เดี๋ยวจะย่อนี่เอาไปทีนะ
ขยับมา ไม่รู้ เออ นั่นแหละเด้ เออ เอามา
เดี๋ยวมันก็โฟมเนี่ยมันก็สนิทดีนะ ไม่อย่างนั้น
เอาใส่ปลาไปดู ได้ไหมปลา
มันไม่หมดถุงแบบนี้นะ
อ่ะ ไม่ใส่ปูสองตัวไง
มันไม่สุด มันไม่สุดด้วย
มันน่าได้ไข่อยู่ข้างใน
นี่ปูกับกุ้งใส่ไป แต่หอยนี่เอาใส่ถุงไปนี่อ่ะเก็บหอยใส่ถุงก่อน
น่าจะถ่ายซุ้งใหญ่ๆเลย
เออ เก็บหอยถุงใหญ่ๆที่ไหนมี นี่ไงอะไรใส่อยู่ข้างในปลาหมึกโอ้โห
มีปลาหมึก
เอาออกมาพี่ปลาน่ะ
ปลา
แล้วจะตาถาก็จะเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งก็เก็บ
ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาบึก
เอาใส่ถุงด้วย
แม่ค่อยเคลียร์เอาเห็นปลาหมึกหาก็บ่เบิด บอกว่าเบิดแล้ว
เอาไปเที่ยวมันก็มันยังเห็น
เลย
เก็บเอา
เอาใส่ปลาหมึกก็ได้ อันนี้พ่อนี่
เฮ้ย
นี่ถุงน่ะ
ผมเคยเห็น
อันนี้เซทั้งขันเลยก็ได้นะ
ไม่ มันเต็ม จะไปเซตทั้งขันได้ไง ต้องเอาเข้าช่องฟิตปูนโอ้ยจับเขาดูเนาะ
เขาจะกินหมึกมัน นี่
เอาใส่ไปปลาหมึกหน่อยเร็ว
มันละกินหมึกมัน
ก็กินเบิดนั่นล่ะ
หมึกมันควัน
ๆต้องเอาขี้เอาอะไรออกก่อนเลยนั่นน่ะปลาหมึก
ควันออกแต่หมึกนี่นะ
ปลาหมึกให้หมึกมันก็กินได้
มันเอาไว้
ไหนดู
ต่อต้านศัตรู
เออก็กินได้
มันโค้งหมึกออกควันกุบเลย
เออก็กินได้ ก็เคยอยากหาเอายังเห็นนะ
ดูนะมันเลยดำผิดปกติ
อันนี้เราเก็บไว้ใช้ได้ลังเลย เอามา
เอาเนี่ยไว้ใส่
ถุงบ่
หาทองเซ็ตนั่นเนาะ หาทองเซ็ตมาเลยผมเน็บมาลงมันนะคือถุงใหญ่หลายอยู่หยิกมาลงมาเถอะลงมาลงมาเป็นปีกวิ่งเถอะนะเอาแต่ห้องใหญ่ผมอันนั้นคือว่าแวงๆอยู่
นี่ค่ะ ถึงแล้วนะซันซันๆของที่ซันซันส่งมาให้ปู่ถากินกับยายอ้าวว้าวก่อนขอขอบคุณ
นี่เห็นบ่ทองขาวนี่
เดี๋ยวเด้อ่ะ บอกซันซัน
ขอบคุณเด้อซันซันเด้อ
ของถึงแล้ว
ถึงแล้วของนะมันโทรถามแล้ว
ปลาปือ โทรถามแล้วจะบอกอยู่บ่
มันเออว่าเขาจะมาส่งเขาโทรมาหาแล้ว
ไม่เอาอันนั้นนะ
ขาวตัวนั้นนั่นนั่นน่ะขาวตัวเหน็บมันนะ
ทั้งกุ้งทั้งหมึก ถึงแล้ว
รวมมิตรมาเลย
ขอบคุณยังอุ้ยว่าให้มัน
ขอบคุณขอบคุณที่ส่งของทะเลมาให้กินเนาะยิ่ง
ไม่เอาเลยเดี๋ยวยายไปหา
ยิ่งหิวของทะเลอยู่ นานๆ ถึงได้กิน มันไกลทะเลเนาะ
ถ้าเกิดกินแล้วตาเบ้าออกมาแล้วเจ้าจะทำยังไง
โอ้ ก็ให้มันเบ้าสิ ให้มันเบ้าโลด
อะไร เดี๋ยวหาเอง
อันนี้ก็คืออะไร
เดี๋ยวหายายใส่เอง
ให้มันเบ้าโลด
ขอขอบคุณซันซันทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบยื่นให้ครอบครัวของยายและปู่ถา
แต่เกิดมาก็ให้ได้ชิมเลยไหม
โอ้ย ปลาหนึ่งตัวใช่ไหม
ไม่รู้ว่าปลาอะไรนี่ก็
ปลากระพง ถามคนนี้
กระพง
นึ่งมะนาวแซ่บ
โอ้ย ไม่นึ่งมะนาวก็แซ่บ
ปลานึ่งมะนาว แล้วก็มีปูมีกุ้งมีหอยนะ ถึงมือยายแล้ว แล้วกับตาถาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณซันซันที่รักครอบครัวของเรานะ ขอให้ซันซันจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซันซัน ขอบคุณที่ให้ตาได้
ซีม
อะไร ได้ลิ้มลองเคี้ยว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณซันซันนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วย เอาขึ้นมาโชว์ดิ
หมึก
อุ้ย นู่น กุ้ง ปูปลา
ปูสอง กุ้งหนึ่ง
จับเลย จับเลย
ปูสอง กุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ปลาหมึก
ขอบคุณค่ะ